ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เอาเจ้า เอส เอ็ม นะครับ มาช่วยขุดบ่อหนึ่งไร่ของจานเคิงนะ เราหยุดการขุดคลองก่อนนะครับ มาช่วยเปิด เปิดหน้าของเจ้าสระหนึ่งไร่นี่นะครับ เป็น เป็นรูปดอกไม้นะครับ จะออกมาเป็นรูปแบบไหนรอติดตามชมนะครับ รอติดตามชมผลงานนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มขุดได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะ วันนี้น่าจะเห็นรูป รูปร่างนะ น่าจะเห็นรูปร่างออกมาว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ เราจะขุดเป็นรูปดอกไม้นะพี่น้องนะ มันจะมีตา มันจะมีตาน้ำ ตาน้ำสี่จุด เป็นหลุมตาน้ำสี่จุดนะพี่น้อง ก็รูปแบบรายละเอียดอะไรก็อยู่ในแบบนะครับ แล้วก็ขุดตามแบบไปนะครับ แต่ในเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ดินก็จะเยอะมากนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ ตอนนี้ความลึกเขาจำกัดอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ แต่ว่าเราจะขุดให้เกินห้าเมตรไปเลยนะครับ เพราะว่าต้องดูว่าน้ำมัน ถ้าน้ำมันออกเราก็จะเจาะลึกไปเลยนะ ถ้าน้ำไม่ออกเราก็เจาะแค่ประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรนะครับ เพราะว่ากลัวเจอไอ้ดินดานครับ ดินดานแข็งครับ มันเจาะยากนะน้อง เหมือนบ่อลูก ลูกแรกที่เราเจาะไปนะครับ เจาะได้แค่เจ็ดเมตรนะ แต่บ่อลูกนั้นเขาจำกัดอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ แต่ว่าเราเจาะให้เกินไปเลยครับ เพื่อเผื่อใช้น้ำเยอะเนาะ เจ้าสันวัตก็ทำงานแล้วนะพี่น้อง ลุย อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดคนละครึ่งนะครับ ดูความไวของเจ้าซันวัตนะครับ อู้กระหึ่มเลยครับ เอส ดับเบิลยู เอ หนึ่งไอสองหนึ่งศูนย์ อี นะครับ เจ้า หนุ่มเมืองจีนนะ นี่นะครับ สีก็ออกคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า คนละยี่ห้อคนละประเทศ ความไวก็ สุดจัดอยู่นะครับ เจ้าซันวัตของเราเนี่ย นี่นะครับ เสียงกระหึ่มเลยครับ มองจาก ดูจากมุมมองด้านหลังนะ สุดยอดครับ นี่โอ้ จานเคิงครับ ควบคุม control โดยอาจารย์เคิงนะ จวดจ้านมากครับ เออฟืดฟาดครับ ไวมากครับคันนี้นี่ ก็สำหรับเจ้า เอส เอ็ม ของเราก็ สามร้อยกว่าชั่วโมงแล้วนะพี่น้อง ก็เดือนออกมาได้เดือนกว่าแล้วครับ สำหรับเจ้าซันวานนี่ก็เข้าปีที่สามนะกำลังจะเข้าปีที่สามครับ สี่พัน กว่าชั่วโมงแล้วครับ ก็ยังฟาสอยู่ครับ นี่ ฝีมือระดับเทพนะครับคนนี้นะ การขับการขุดของเขา การอ่านงานการดูงานนะครับ สุดจัดครับ การขับการขุด ไม่ใช่ว่า ขับได้อย่างเดียวนะครับ ต้องอ่านงานเป็นด้วยนะครับ ต้องอ่านงานให้ออก ต้องอ่านเกมงานให้ออกครับว่า มันจะออกมารูปแบบไหนและ ดินจะไว้ตรงไหน โยนดินยังไงให้พอดีนะครับ อย่างเช่นมุมนะครับ มุมต้องคำนวณดินนะพี่น้อง โยนดินยังไงให้เต็มมุมนะ ก็เหมือนขุดสระแหละครับ คล้ายๆกันครับพี่น้อง กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะ เอามาดูเจ้า เอส เอ็ม กันบ้างครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการขุดแล้วนะพี่น้อง นี่จะขุดจากตรงนี้ไปเลยครับ วนไปโน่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 น มานี่นะครับ สระรูปดอกไม้นะครับ มารอชมรอติดตามผลงานได้ครับ ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนวันนี้ได้เห็นผลงานแน่นอนครับพี่น้อง รอชมรอดูครับ นี่นะครับ เจ้า เอส เอ็ม ของเรา อืม เสียดาย กาดมีแค่ ตัวเดียวนะพี่น้อง น่าจะมีตัวนี้สักสองตัวนะ เนี่ยกาดครับ น่าจะมีขยับมาข้างหน้าตัวหนึ่ง ข้างหลังตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ จำเป็นนะครับ ก็ จวดครับ ดูครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ